บทสาธยายธรรม เรื่อง ทามลิสูตร เมื่อพระอรหันต์ถึงฝั่งแล้วย่อมไม่ต้องพยายามอีก ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เทวปุตตสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในที่สุดแห่งความเพียรทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างความเพียรในเบื้องต้นของพระเสขบุคคล กับความสิ้นสุดแห่งกิจของพระอเสขบุคคล มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงสภาวะอันเกษมสารของพระอรหันต์ผู้ถึงฝั่งแล้ว พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทามลิสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า ทา มะ ลิ สูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าทามลิเป็นนามของเทพบุตรผู้ทูลถาม เมื่อรวมกันแล้ว ทามลิสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยทามลิเทพบุตร หัวใจของพระสูตรนี้คือการปฏิเสธความเห็นที่ผิดของเทพบุตร และสถาปนาสัจธรรมที่ถูกต้องเกี่ยวกับกิจของพระอรหันต์ ในขณะที่เทพบุตรมีความเห็นว่า แม้บรรลุอรหัตผลแล้วก็ยังต้องปรารภความเพียรต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อน แต่พระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้ให้เห็นว่าสำหรับพระอรหันต์ผู้มีกิจทำเสร็จแล้วนั้น ย่อมไม่มีกิจอื่นใดที่ต้องทำเพื่อความบริสุทธิ์อีกต่อไป ดุจบุคคลผู้ว่ายน้ำข้ามฝั่งได้สำเร็จแล้ว ย่อมไม่ต้องดิ้นรนพยายามว่ายต่อไปอีกฉันนั้น เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน ในราตรีอันสงบสงัด ได้มีทามลิเทพบุตร ปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร และได้ทูลกล่าวคาถาขึ้นว่า พราหมณ์พึงทำความเพียรไม่เกลียดคร้านด้วยการละกามทั้งหลายโดยสิ้นเชิง เพราะเหตุนั้นเขาจึงไม่ปรารถนาภพ คาถาของเทพบุตรองค์นี้เป็นการแสดงทัศนะที่ถูกต้องในระดับหนึ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า เทพบุตรองค์นี้มีความเห็นว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดแห่งกิจ แม้จะบรรลุอรหัตผลแล้วก็ต้องทำความเพียรต่อไปอีก ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้ว พระศาสนานี้ก็จะกลายเป็นอนิยานิกธรรม คือธรรมที่ไม่นำออกจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับดังนั้น จึงได้ทรงดำริว่า เทพบุตรองค์นี้กำลังกล่าวบิดเบือนคำสอนของเรา เราจักแสดงให้เขาเห็นถึงความสิ้นสุดแห่งกิจของพระอรหันต์เถิด จากนั้นจึงได้ตรัสพระคาถาตอบว่า ดูกรทามลิ กิจของพราหมณ์ ซึ่งหมายถึงพระอรหันต์ไม่มีอีกแล้ว เพราะพราหมณ์นั้นเป็นผู้มีกิจทำเสร็จแล้ว จากนั้นพระองค์ได้ทรงยกอุปมาอันงดงามขึ้นมาเปรียบเทียบ ตราบใดที่สัตว์ยังไม่ถึงฝั่งในแม่น้ำ เขาย่อมต้องพยายามด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมด แต่เมื่อเขาถึงฝั่งและยืนอยู่บนบกได้แล้ว เขาย่อมไม่ต้องพยายามอีก เพราะเขาได้ถึงฝั่งแล้วโดยแท้ ดูกรทามลิ อุปมานี้ฉันใด พราหมณ์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ผู้มีปัญญา มีความเพียร ผู้เพ่งพินิจอยู่ก็ฉันนั้น ครั้นบรรลุถึงที่สุดแห่งชาติและมรณะแล้ว ย่อมไม่ต้องพยายามอีก เพราะท่านได้ถึงฝั่งแล้วโดยแท้ พระดำรัสของพระองค์นั้นเป็นการประกาศถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์โดยสมบูรณ์ การยังไม่ถึงฝั่ง เปรียบได้กับความเป็นพระเสกขบุคคล ผู้ยังต้องปรารภความเพียรเพื่อละกิเลส การถึงฝั่งและยืนอยู่บนบก เปรียบได้กับความเป็นพระอเสกขบุคคล คือพระอรหันต์ผู้สิ้นสุดแห่งกิจแล้ว ที่สุดแห่งชาติและมรณะก็คือพระนิพพานอันเป็นฝั่งที่เกษมสาร การสิ้นสุดแห่งกิจของพระอรหันต์นี้อาจเปรียบได้กับการเดินทางของนักเรียนที่เรียนจบการศึกษาขั้นสูงสุดแล้ว ในระหว่างที่ยังศึกษาอยู่ เขาย่อมต้องมีความเพียรพยายามในการอ่านหนังสือและทำการบ้านอย่างหนัก แต่เมื่อเขาสำเร็จการศึกษาและได้รับปริญญาแล้ว กิจในการที่จะต้องศึกษาเพื่อปริญญานั้นก็ย่อมสิ้นสุดลง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การมอบความหวังและเป้าหมายที่ชัดเจนให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรม ขอให้เราจงอย่าได้ท้อแท้หรือสิ้นหวังในการปรารภความเพียร แต่จงมีความมุ่งมั่นว่า วันหนึ่ง เมื่อเราสามารถว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏนี้ไปได้แล้ว เราก็จะไปถึงฝั่งที่ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายาม และไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป ขอให้เราจงมีความเพียรในการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นดั่งการฝึกฝนทักษะการว่ายน้ำเพื่อที่จะได้เป็นผู้ถึงฝั่งคือพระนิพพาน และได้สัมผัสกับความเกษมสารอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้